Park the Bus วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเฟเดริโก เคียซ่าชื่อที่เคยดังกระหึ่มในยูโร 2020 เขาคือคนที่วิ่งไม่มีหมด ยิงประตูได้ในเกมสำคัญๆในทัวร์นาเมนต์นั้น เขาคืออนาคตของทีมชาติอิตาลี และเป็นปีกขวาที่หลายทีมในยุโรปต้องการ แล้ววันหนึ่งเขาก็บินมาที่ลิเวอร์พูลพร้อมกับความฝันและความหวัง เปิดเพลง You Will Never Walk Alone จากโทรศัพท์ของภรรยาขณะมองลงไปที่แอนฟิลด์จากบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เขาบอกว่านี่คือการย้ายทีมที่น่าทึ่ง และเขารู้ดีว่าจะต้องแย่งตำแหน่งกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่เขาพร้อมที่จะสู้1 ปีผ่านไปคิเอซ่าได้ลงเล่นแค่ 400 นาทีเท่านั้น ไม่เคยเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียว ไม่มีชื่อแม้แต่บนม้านั่งสำรองในเกมที่ทีมคว้าแชมป์ไปแล้ว และอาจจะถูกขายออกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่แทบไม่เคยได้เริ่มต้นจริงๆ นี่คือเรื่องราวของนักเตะที่ไม่แพ้ใครในเรื่องของความสามารถและหัวใจ แต่แพ้ในเกมที่เรียกว่าจังหวะและโอกาส เพราะฟุตบอลบางครั้งมันไม่ได้ยุติธรรม โดยเฉพาะกับคนที่เข้ามาในวันที่ทีมพร้อมมากแล้ว และไม่มีใครรอเขา ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Park the Bus ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าการทำประตูทุกครั้งที่เปิดดู ฤดูกาลที่หายไปของเฟเดริโก คิเอซ่าในแอนฟิลด์และสิ่งที่กำลังตามมา เฟเดริโก เคียซ่ากำลังจะได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในสนามแอนฟิลด์นะครับอย่างเป็นทางการ พร้อมกับเหรียญแชมป์ติดมือกลับบ้านด้วย เขาจะขึ้นรถบัสเปิดประทุนฉลองแชมป์ไปกับเพื่อนร่วมทีม แวะยิ้มให้กับแฟนบอลข้างทาง และอาจจะได้ชนแก้วฉลองความสำเร็จกับเพื่อนๆ ในฤดูกาลเปิดตัวกับลิเวอร์พูลนะครับ แต่อย่างมากที่สุดที่พูดได้คือฤดูกาลนี้เขาเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเท่านั้น เคียซ่าได้ลงเล่นไปเพียง 400 นาทีจาก 13 นัดรวมทุกรายการ ไม่เคยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยแม้แต่นัดเดียวในพรีเมียร์ลีก และบ่อยครั้งเขาก็หลุดจากรายชื่อผู้เล่นในวันแข่งไปเฉยๆเลยนะฮะ หลังปีใหม่เป็นต้นมาคิเอซ่าลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่ 2 นัด และทั้ง 2 นัดก็เป็นช่วงท้ายเกมที่กุนซืออาร์เน่สล็อตใช้ตัวรุกทุกคนที่มีครบแล้ว เลยจำเป็นต้องส่งเคียซ่าลงไปเป็นตัวเปลี่ยนเกมคนสุดท้าย โดยได้ลงเล่นเพียงเกมละ 8 นาที ในนัดที่แพ้ฟูลแลมและเชลซีเท่านั้นนะ เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มอะไรได้เลยในช่วงสั้นๆนะครับ แบบนั้นได้เหมือนตอนนัดชิงคาราบาวคัพในเดือนมีนาคม ที่เขายิงได้ทันทีหลังเปลี่ยนตัวลงไปในนาทีที่ 74 ทั้งที่ตอนนั้นแทบไม่ได้มีจังหวะหรือความฟิตเลยเพราะพักยาวจากอาการบาดเจ็บ ตอนแรกเขาหายหน้าหายตาไปเพราะอาการบาดเจ็บ แต่พอหายดีแล้วปัญหากลับกลายเป็นว่าไม่มีที่ว่างให้เขาสอดแทรกเข้ามาในทีมชุดหลักได้นะครับ ปัจจุบันเขาจึงกลายเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆในแนวรุกของทีม ถึงขั้นที่ดาร์วินนูนเยสซึ่งยิงไม่ได้ใน 24 จาก 28 นัดในลีก ก็ยังอยู่เหนือกว่าเขาในลำดับของการเลือกตัวผู้เล่นนะ เมื่อเดือนก่อนเองพ่อของเขาเอนริโก เคียซ่ายังให้สัมภาษณ์อยู่เลยว่าลูกชายยังมีความสุขดีกับการอยู่ที่ลิเวอร์พูลและตั้งใจจะอยู่ครบสัญญา 3 ปีที่เซ็นไว้นะครับ เพราะเมื่อเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ลิเวอร์พูลมีแผนจะเสริมแนวรุกเพิ่มอีก โดยเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังตัวแทนของฟลอเรียน เวิร์ส แข้งทีมชาติเยอรมันวัย 22 ปีของเลเวอร์คูเซ่นแล้วด้วยซ้ำนะ เผื่อว่าเจ้าตัวตัดสินใจย้ายทีม ยิ่งคิดก็ยิ่งน่าห่วงนะครับสำหรับเคียซ่า เพราะแค่ตอนนี้เขาก็ยังเบียดมีชื่อในทีมไม่ได้เลย และฤดูกาลหน้าล่ะจะเป็นยังไง ย้อนกลับไปในเกมสุดท้ายที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะ ต้องย้อนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ในเกม FA คัพรอบ 4 ที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับทีมจากแชมเปี้ยนชิพอย่างพลีมัธอาร์กาย และในเกมนั้นเคียซ่าสูญเสียบอลไปถึง 29 ครั้งตลอด 90 นาที ถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าผิดหวังแบบสุดๆ ส่วนลูกยิงในเกมคาราบาวคัพที่ทำให้สกอร์ตามหลังมาเป็น 1-2 กับนิวคาสเซิลนะ ก็มาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บท้ายเกม ซึ่งก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยทีมได้อยู่ดี ทั้งหมดนี้ทำให้คำพูดของเขาตอนเปิดตัวกับลิเวอร์พูลดูแล้วชวนเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับ เขาเคยบอกว่าเป็นการย้ายทีมในฝันของเขาเลยที่น่าตื่นเต้นมากสุดๆ ในวันเดินทางเขาดีใจถึงขั้นขอให้ภรรยาลูเซีย เปิดเพลง You Will Never Walk Alone ให้ฟังบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ระหว่างบินข้ามแอนฟิลด์มาร่วมทีม และในการสัมภาษณ์กับสโมสรหลังเซ็นสัญญา เขาพูดเลยว่า ตอนลงสนามนัดแรก ผมคงรู้สึกขนลุกแน่ๆ มันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก เขารู้ดีว่าการเบียดแย่งตัวจริงโดยเฉพาะทางฝั่งขวาที่มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่แล้วนั้นไม่ง่ายเลย แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้นะครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเอง การดีลนี้ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำมาก เพราะทีมจ่ายให้ยูเวนตุสเพียงแค่ 12 ล้านยูโรเท่านั้นนะ โดยแบ่งจ่ายเป็น 4 งวดเท่านั้น และมีเงื่อนไขโบนัสตามผลงานอีก 3 ล้านยูโร ถือว่าราคานี้ถูกมากนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่ยูเวนตุสดึงเขามาจากฟิออเรนติน่าในราคา 60 ล้านยูโรแค่ 2 ปีก่อนเท่านั้น จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครับ คิเอซ่าเคยมีค่าตัวสูงถึง 100 ล้านยูโรเลยด้วยซ้ำนะครับ ในช่วงที่เขาพีคสุดขีดนะ ฟังดูแล้วอาจจะแปลก แต่นี่คือหนึ่งในความย้อนแย้งในโลกฟุตบอลนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกทีมใหม่อย่างลิเวอร์พูลอาจทำกำไรได้ ถ้าเขาตัดสินใจขายเฟเดริโก เคียซ่าออกไปในซัมเมอร์นี้ ขอแค่เขาไม่มีอาการบาดเจ็บซ้ำเพิ่มเข้ามา ตอนที่ลิเวอร์พูลเซ็นเคียซ่ามาเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ สโมสรสามารถเจรจาค่าตัวได้แบบถูกมาก เพราะตอนนั้นเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด และมูลค่าของเขาก็ตกลงเยอะมากนะครับ แถมยูเวนตุสเองก็ไม่ได้อยากต่อสัญญาใหม่ เพราะรู้ว่าอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะย้ายตัวฟรีได้อยู่แล้วนะ ส่วนฝั่งเคียซ่าเองก็ยืนยันชัดเจนว่าจะย้ายเฉพาะทีมที่ใช่เท่านั้น และเมื่อโอกาสเปิดลิเวอร์พูลก็รีบคว้าทันที แม้เขาจะอายุ 27 ไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่สายเกินไปที่จะเรียกฟอร์มเก่งเมื่อก่อนกลับมาให้ได้อีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่ามันคงจะไม่เกิดขึ้นในสีเสื้อของลิเวอร์พูลแล้วหรือเปล่า จริงๆแล้วการดึงตัวของคิเอซ่ามาก็เป็นดีลเผื่อไว้ ตอนที่ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ร่วมวางแผนกับอาร์เน่สล็อตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนั้นทั้งสองคนมองว่าควรมีตัวเลือกแนวรุกครบทุกตำแหน่งไว้ก่อน เพราะไม่แน่ใจเรื่องอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเหลือสัญญาแค่ปีเดียวนะ และมันก็ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ที่ทีมจะทุ่มเงินก้อนโตไปกับตัวแทนของซาร่าเลย ถ้าสุดท้ายต้องนั่งสำรองทั้งฤดูกาลอยู่ดี อีกทางเลือกหนึ่งคือเก็บเบนโดกดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ไว้เป็นตัวสำรอง แต่ลิเวอร์พูลเลือกจะปล่อยให้เขายืมตัวไปเล่นกับมิดเดิลสโบรในแชมเปี้ยนชิพนะครับเพื่อให้ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และเพิ่มมูลค่าค่าตัว ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมูลค่าของเบนโดกตอนนี้สามารถคุ้มทุนที่สโมสรใช้ซื้อคิเอซ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าลิเวอร์พูลตัดสินใจขายคิเอซ่าออกจริงในซัมเมอร์นี้นะรายได้ที่ได้มาก็น่าจะเกินกว่าที่ลงทุนไปด้วยซ้ำทั้งที่นักเตะใช้เวลาทั้งฤดูกาลแทบจะบนม้านั่งสำรองข้างสนามนะครับ ถ้าเคียซ่าย้ายกลับอิตาลีในซัมเมอร์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเท่าไหร่ แต่ปัญหาคือตัวเลือกที่เขามีในเซเรียอากลับมีอยู่อย่างจำกัด ฟิออเรนติน่าทีมเก่าของเขานะครับและยูเวนตุสทีมล่าสุดก่อนที่จะมาลิเวอร์พูลเนาะไม่มีทีท่าว่าอยากจะดึงเขากลับไปร่วมทีมอีกแล้วนะส่วนโรม่าเองก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเพราะเคลาดิโอ ลานิเอลีที่เข้ามาคุมทีมในเดือนพฤศจิกายนนะครับมีสัญญาจนแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้นส่วนเอซีมิลานก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหลายด้าน ถ้าจะมีทีมที่ดูเหมาะสมที่สุดตอนนี้คงจะเป็นนาโปลีนะ ปัจจุบันทีมของอันโตนิโอคอนเต้เล่นในระบบ 4-3-3 นะครับซึ่งเข้ากับสไตล์ของเคียซ่าพอดีและกำลังจะเตรียมตัวในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์อย่างจริงจังนะครับ แต่ถึงหลายทีมจะเริ่มแสดงความสนใจโดยเฉพาะในรูปแบบของการยืมตัวมากกว่าการซื้อขาดนะลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่รีบร้อนตัดสินใจเพราะสโมสรกำลังอยู่ในช่วงวางโครงสร้างใหม่สำหรับทีมยุคถัดไปนะครับ สิ่งที่น่าเจ็บใจแฟนๆช่วงนี้นะก็คือช่วงที่ทีมการันตีแชมป์ไปแล้วแต่เคียซ่ากลับไม่มีชื่อบนแม้แต่บนม้านั่งสำรองนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลนะ และถ้านัดต่อไปกับไบรตันในวันจันทร์นี้เขายังไม่มีบทบาทอีกก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าอาจถึงเวลาต้องแยกทางแล้วหรือเปล่านะ แม้จะเงียบในสนามแต่เสียงเรียกร้องให้โอกาสของคิเอซ่ากลับดังกว่าที่เคยเขาเป็นนักเตะที่เคยเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกนะครับแถมยังติดทีมชาติอิตาลีมาแล้วถึง51นัด หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ลองใช้งานเขาให้มากกว่านี้นะโดยเฉพาะในเกมกับเชลซีหรืออาร์เซนอลที่ไม่มีผลอะไรกับอันดับแล้วนะครับ บางเสียงในโลกโซเชียลอาจจะออกแนวรุนแรงเช่นบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่กำลังจะย้ายยังได้มีชื่อในทีมมากกว่าเคียซ่าที่ตั้งใจอยากจะอยู่ต่อเสียอีกนะครับแต่นั่นก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูเนาะ แต่สิ่งที่สะท้อนจริงๆก็คือบรรยากาศในแอนฟิลด์และเสียงบนโลกออนไลน์ที่เริ่มตั้งคำถามชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า ทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่ให้โอกาสนักเตะที่เต็มไปด้วยศักยภาพอย่างคิเอซ่าให้มากกว่านี้นะครับในช่วงท้ายฤดูกาลแฟนบอลลิเวอร์พูลเริ่มหยิบเอาเพลงที่แต่งไว้ให้เฟเดริโก เคียซ่าตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นกลับมาร้องกันอีกครั้งและคราวนี้มันเริ่มเป็นกระแสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแสดงให้เห็นถึงความรักและความคาดหวังที่แฟนๆมีต่อดาวเตะชาวอิตาเลียนคนนี้นะ หลายคนยังจำได้ดีว่าคิเอซ่าเคยระเบิดฟอร์มในยูโร 2020 เมื่อ 4 ปีก่อนยิงได้ทั้งในเกมกับออสเตรียและสเปนจนพาอิตาลีคว้าแชมป์ยุโรปอย่างยิ่งใหญ่นะ เพลงที่แฟนหงแดงร้องในวันนั้นนะใช้ทำนองเพลงจากสเวของดีนมาตินและแต่งเนื้อร้องใหม่นะครับโดยแปลได้คร่าวๆว่า ได้ยินไหมเสียงร้องไห้จากตูรินเฟเดริโกอยู่ที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะ คุยกับอาร์เน่สล็อตครั้งเดียวก็พอแล้วเขาก็บอกว่า bye bye ยูเว่ฉันเป็นเดอะคอปแล้วนะ แต่น่าเสียดายแม้แฟนเพลงจะร้องเพลงให้แต่อาร์เน่ สล็อตเองก็ยังเลือกใช้ตัวรุกสำรองคนอื่นก่อนคิเอซ่าอยู่ดีทั้งนูนเยส ดิโอโก โจตาและฮาวิเอเลียตยังได้โอกาสมากกว่าคิเอซ่าเสมอนะครับ สาเหตุหลักก็ไม่ใช่อะไรอื่นเพราะโมซาร่ายังฟอร์มดีแบบไร้ที่ติแถมฟิตชนิดเป็นเหล็กไหลเลยนะฮะลงเล่นครบทั้ง36นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ยิงไป28ประตูกับอีก18แอสซิสต์และเขาก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่อีกต่างหาก ซาร่าอายุ32แล้วแต่ก็อยากลงเล่นทุกนาทีที่เหลือในฤดูกาลอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อสถิติด้วยนะ ดังนั้นโอกาสของคิเอซ่าจึงยิ่งเหลือน้อยเต็มทีเหลืออีกแค่2นัดเกมเยือนไบรตันและนัดสุดท้ายในแอนฟิลด์กับคริสตัลพาเลซ หลังจากนั้นเขาอาจจะได้ขึ้นรถบัสแห่แชมป์พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมฉลองความสำเร็จในฤดูกาลเปิดตัวกับลิเวอร์พูล แต่ความรู้สึกของหลายๆคนก็คือ มันอาจจะถึงเวลาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับคิเอซ่าในสโมสรอื่นหรือเปล่า จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเฟเดริโก คิเอซ่านะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคิเอซ่ากันต่อไปนะครับว่าจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอเมื่อไหร่เนาะก็ถ้าไม่ใช่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าก็คงจะต้องเป็นการย้ายทีมแล้วล่ะครับ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับก็โปรดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ